นี้จะขายที่ดินได้ไหมคะดูซิว่าปีนี้จะขายที่ดินได้หรือเปล่านะคะนะ ดูซิขายที่ดินได้หรือเปล่า ที่ดิน ดูซิ ที่ดินนี้ จะขายได้ไหมโอ้ที่ดินนี้เหรอ คุณดูที่ดินคุณหน่อยนะ ที่ดินคุณรกไหมคะไพ่หินทิเบตหกตาเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับว่าที่ดินมันไม่น่ามองอ่ะ ที่ดินมันดูรกๆยังไงไม่รู้อ่ะได้ปรับปรุงที่ดินหรือยังคะไพ่หกตามันขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องที่ดินอ่ะ คือก็เข้าใจนะบางครั้งในการปรับปรุงหรือการถมพื้นหรือการเทการเกลี่ยหน้าดิน การรื้อต้นไม้ที่มันรกๆออกเนี่ยค่ะ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายนะ แต่อย่าลืมนะคะ อันนี้แหละค่ะ สิ่งแรกที่เวลาให้คนเขาเห็น ว่า ลงเขาเรียกว่า เราต้องยอมเสียอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ยอมลงทุนอีกนิดหนึ่งเพื่อ สร้างผลกำไรเขาเรียกว่าเพื่อสร้างผลกำไรนะคะ อันนี้แหละค่ะมันจะมาให้เห็นในรูปแบบที่ดินของคุณจะเริ่มขายได้นะคะ มาดามไม่แน่ใจว่าที่ดินคุณเป็นยังไงรกร้างว่างเปล่าอะไรไหมคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาในรูปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะเบื้องต้นนะคะ คุณอาจจะจุดธูปนะคะ จุดธูปบอกเจ้าที่นะคะ บอกเจ้าที่เจ้าทางว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นะคะ เป็นเจ้าของที่ดินโฉนดนี้เลขที่นี้นะคะ จะขอทำการ ส่งมอบที่ดินนี้เพื่ออะไรนะคะนะ อันนี้แหละค่ะก็กราบไหว้บอกกล่าวนิดนึงนะคะ เหมือนบอกคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่อ่ะนะเขาจะได้แบบว่ารู้สึกดีนะคะ ว่าคุณไม่ได้แบบว่า แบบอะไรอ่ะ ไม่มองไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาประมาณนั้นนะ ไปทำแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวที่ดินของคุณจะเริ่มขายได้นะคะนะ